อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ค่ะวันนี้ก็มาพบกับวิชาภาษาไทยนะคะ เรื่องที่จะเรียนวันนี้ หน่วยที่แปดนะคะนั่นก็คือ คำที่ประวิสรรชนีย์และคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ คำประวิสรรชนีย์และคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์เป็นยังไงแบบไหน ไปดูกันเลยนะคะ สาระการเรียนรู้ที่เราจะเรียนวันนี้นะคะ คำที่ออกเสียงอะ ซึ่งจะแบ่งเป็นคำที่ประวิสรรชนีย์ คำประวิสรรชนีย์นี้ก็จะ มีสองรูปแบบนั่นก็คือ มีรูปสระอะและก็ออกเสียงอะเต็มเสียง และละอีก แบบที่สองนั่นก็คือ คำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ซึ่งจะแบ่งเป็นสอง ลักษณะเหมือนกันนะคะนั่นก็คือไม่มีรูปสระอะ แล้วก็ออกเสียงอะกึ่งเสียงค่ะ ทีนี้ก็มาดูนะคะ นักเรียนอ่านสะกดคำและสังเกตการเขียนคำเหล่านั้นว่าคำเหล่านั้นเป็นยังไงแบบไหน ก็ดูคำแรกคำว่า กระเช้าสะกดว่ากรอะกระชอเอาเชาไม้โทเช้า กระเช้า นะคะ ต่อไป คำที่สอง คำที่สองก็คือทะเลสะกดว่าทออะทะลอเอเล ทะเล ต่อไป คำที่สามก็คือ อ่านว่ามะม่วงสะกดว่า มออะมะ มออัวงอม่วงไม้เอกม่วง มะม่วง ซึ่งคำที่อ่านตะกี้คำว่ากระเช้าทะเลมะม่วงเป็นคำที่ประวิสรรชนีย์นะคะ นั่นก็คือคำที่มีสระอะนั่นเองค่ะ มาต่อกันเลยค่ะ ว่าคำที่ประวิสรรชนีย์นั่นก็คือคำที่มีรูป สระอะ ประสมอยู่และอ่านออกเสียงอะเต็มเสียงแบ่งเป็นสองลักษณะนะคะ ซึ่งคำที่ประวิสรรชนีย์นั้นแบ่งออกเป็นสองลักษณะลักษณะแรกประการแรกก็คือ ประวิสรรชนีย์ที่พยางค์หน้า มีสระอะ ที่พยางค์หน้า อีกลักษณะหนึ่งก็คือ ประวิสัญชนีที่พยางค์หลัง จะมีประวิสัญชนีที่พยางค์หลังนะคะ ทีนี้มาดูว่าประวิสัญชนีพยางค์หน้า คำอะไรบ้างและประวิสัญชนีที่พยางค์หลัง ยังไงบ้างไปดูกันค่ะ มาดูค่ะ คำที่ประวิสัญชนีที่พยางค์หน้าส่วนใหญ่มักเป็นคำไทยเช่นนักเรียนดูนะคะรูปแรกนี้เป็นรูปภาพอะไรคะ รูปภาพกระทง กระทง ต่อค่ะรูปภาพที่สองภาพที่สองนี้เป็นภาพ ภาพอะไรคะ ผักผักอะไรเอ่ยค่ะ คะน้า คะน้า ต่อไป รูปภาพที่สามเป็นภาพอะไรคะ อยู่กลางแม่น้ำเลย อ่าค่ะ สะพานสะพานต่อไป ภาพที่สี่เป็นภาพอะไรคะรูปอะไรเอ่ย อ่าเป็นดอกไม้และดอกอะไรคะ อ่ามะลิ มะลิ ต่อไป ภาพนี้เป็นภาพ อะไรคะ อ่าตะกร้า ตะกร้า ต่อไป ภาพสุดท้ายเป็นภาพอะไรคะ อ่านี่เป็นภาพอะไร อ่าสัตว์และสัตว์อยู่ที่ไหนล่ะคะ อ่าสัตว์ ก็คือการเล่น นั่นก็คือ ละครสัตว์ ละครสัตว์ มาต่อกันค่ะ ลักษณะสองที่สองนั่นก็คือคำที่ประวิสัญชนีที่พยางค์ท้าย ตะกี้เราก็เรียนคำที่ประวิสัญชนี พยางค์หน้านะคะนี้พยางค์ท้ายคำที่ออกเสียงอะท้ายพยางค์ต้องประวิสัญชนีทุกคำ เช่นตัวอย่างนี้ ดูรูปภาพแรกเป็นภาพ เป็นภาพปลาและปลาอะไรล่ะคะ ปลาสบะ ปลาสบะ ปลาสบะนะคะ ต่อไปรูปภาพที่สองล่ะ ภาพที่สองเป็น คำว่า พาหนะ พาหนะนั่นเองต่อไปภาพที่สาม เป็นภาพลูกศรชี้มาที่อะไรคะ อ่าค่ะศีรษะ ศีรษะ ต่อไป ภาพที่สี่เป็นภาพอะไรคะ มันเป็นภาพอะไรแบบนี้ อ่าเป็นภาพเป็นภาพทิวทัศน์ แล้วคือคำอะไรเอ่ยอิสระ อิสระ ต่อไป ภาพนี้นะคะภาพที่ห้าเป็นภาพ อ่า เขาอยู่ที่ไหน อ่านั่นก็คือสวนสาธารณะ สวนสาธารณะแล้วก็ภาพสุดท้ายเป็นภาพอะไร อ่าเป็นรูปอะไร และมีอะไรบ้างที่ตรงนี้เรียกว่าอ่านว่าอะไรคะ อ่าศิลปะ ศิลปะ อ่านักเรียนจะสังเกตได้นะคะว่า คำที่ประวิสรรชนีย์ที่พยางค์ท้ายนั่นก็คือคำที่มีสระอะ ที่พยางค์ท้ายนะคะ บะ พาหนะ ศีรษะ อิสระสาธารณะศิลปะ เหมือนกับเมื่อกี้ ที่อยู่พยางค์หน้า อันนี้จะเป็นพยางค์ท้ายก็คือมีสระอะพยางค์ท้ายนะคะ ทีนี้นักเรียนก็มาฝึกอ่านคำ ที่ประวิสรรชนีย์ ฝึกอ่านคำที่มี สระอะนะคะ จะเป็นประวิสรรชนีย์ พยางค์หน้าหรือพยางค์ท้ายพยางค์กลางพยางค์ท้าย หรือพยางค์กลาง มาอ่านกันค่ะ กะพริบ กระจก ชะอม ชำระ ตะกาย พะวง ประโยชน์ ภาระ ละอองสะดวก กะละเม กระแสน้ำล้มขมำ ชะโงกหน้า ปลาชะโด ลอยกระทง ลือกระช่อน ลือกระชอน ผักกระเฉดน้ำกระเจาะชอก น้ำกระชอก ระลอกคลื่น ชะเง้อดู หยดชะงัก ทะเลสาบลงทะเบียนทานตะวัน สะพานสูง บานสะพรั่ง ขาวสะอาด สะอึกสะอื้น โหระพา อ่ามาชาอัลลอฮ์นะคะ อ่าแค่นี้ วันนี้เราก็ อ่าจบการเรียนการสอนแค่นี้นะคะ และครูก็ยังมี ก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดใน หนังสือภาษาไทยนะคะ